สวัสดีครับ Relax in Heart นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับฟิล์ม วันนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง คุณไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ แต่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนคนรอบตัวคุณได้ โอเคครับผม เคยไหมครับ ที่แบบว่าเวลาคุณเจอคนที่คุณไม่ถูกใจหรือไม่ชอบเขาอะ แล้วแบบว่าคุณไม่เข้าใจว่าแบบทำไมเขาถึงทำพฤติกรรมอะไรกับคุณแบบนี้ ทำไมเขาถึงมีทัศนคติกับคุณแบบนี้ แต่กับคนอื่นไม่เป็นแต่เป็นกับคุณนะ คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหม อ่ะใครเคยบ้างครับ ผมบอกว่าผมบอกตรงว่ามีนะฮะ ผมมีนะฮะ คนที่แบบว่ารู้สึกว่าเราไม่ถูกชะตาคนรอบตัว แบบว่าคนคนนี้เราไม่ถูกชะตาเขาเลย แต่ความจริงก็คือให้ตายเราก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ครับ อืม มันก็อาจจะเปลี่ยนได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปคุยตรงๆอ่ะ แต่ผมว่ามัน ผมคิดว่ามัน คนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะ เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้มากสักเท่าไหร่ฮะ น้อยครับ น้อยที่จะเข้าไปคุยตรงๆ ถ้าไม่ใช่หุ้นส่วนธุรกิจ ส่วนใหญ่ถ้ายกตัวอย่างก็คือแบบเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรที่แบบ ที่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อ่ะ อืม ผมแนะนำเลยนะฮะ ก็คือเปลี่ยนคนรอบตัวคุณง่ายกว่านะครับ คือผม ผมก็จะไม่คุย เขาไม่คุยกับผมใช่ไหม สมมติถ้าเขาไม่คุยกับผม ผมก็ ก็เราก็ไม่จำเป็นต้องคุยกับเขานะฮะ ก็คือเอาเวลาไปโฟกัสสิ่งที่เราควรจะทำดีกว่านะครับ เอาไปโฟกัสในสิ่งที่คุณควรจะทำดีกว่า เพราะว่ามันผมรู้สึกว่าเอาคุณได้เอาเวลาไปใช้ประโยชน์ในสิ่งที่คุณควรจะทำอ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่แบบว่ามีความคิดเหมือนคุณอ่ะ เขาจะเข้ามาหาคุณเองนะครับ มันจะสิ่งนี้มันต้องใช้เวลาครับ มันจะเกิดขึ้น อย่างผมเนี่ย คือผมเริ่มได้สังคมแบบใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะ ตั้งแต่ทำ Relax in Heart เนี่ย เริ่มที่จะแบบเริ่ม เริ่มมีคนคุยด้วยในแบบที่มีทัศนคติที่ดีขึ้นนะฮะ ผมจะไม่ค่อยคุยกับคนที่คิดลบๆอีกแล้ว รอบตัวผมเนี่ย คนไหนที่คิดลบผมก็ไม่คุยด้วยเลยนะครับ หมายถึงว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเขา ไม่จำเป็นต้องสอนเขา คนที่เขาแบบ ผมเรียกว่าไงอะ ถ้าใครเคยฟังเรื่องกฎแรงดึงดูดอะ คุณเป็นยังไงอะ คุณก็จะดึงดูดคนแบบคุณอะ เข้ามาหาคุณ ใครที่ไม่สนใจคุณแปลว่าเขาไม่ได้อยู่คู่เดียว คู่ ขั้วเดียวกันกับคุณอยู่แล้วอะ ก็ปล่อยเขาไปครับ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปแคร์อะไรเขา ครับ คนที่เขาเป็นขั้วเดียวกับคุณอะ เขาก็จะเข้าหาคุณ และซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วครับ ผมบอกเลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จมันน้อยมากๆ แต่คนแบบนี้จะเข้าหาคุณเองในอนาคตนะฮะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็โอเคกว่านะ เพราะว่าผมตัดสินใจผมเลือกแล้วด้วยที่จะ เลือกที่จะเปลี่ยนคนรอบตัว เราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอกให้ตายเราก็ไปเปลี่ยนเขาไม่ได้และมันเสียเวลาเราด้วยนะครับการที่คุณเอาเวลาไปแบบ ไปพยายามปรับทำความเข้าใจกับเขาผมรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้แบบอยู่ในส่วนที่สำคัญอะไรขนาดนั้นอ่ะแบบคุณพยายามจะเป็นคนดีในสายตาทุกคนอ่ะแบบนั้นนะผมบอกเลยไม่ work นะมันจะทำให้คุณเหนื่อย พยายามทำตัวเป็นคนดีแบบว่ากับทุกฝ่ายเป็นคุณเป็นคนดีหมดอ่ะคุณสังเกตดูคนที่เป็นแบบเนี้ยจะเหนื่อยกว่าเพื่อนเลย เพราะต้องทำต้องทำให้คนอื่นถูกใจไปหมดอ่ะคุณจะเหนื่อยแล้วไม่มีเวลาเอาเวลามาพัฒนาตัวเองครับไม่มีเวลาเอามาทำเรื่องของตัวเองเอาไปทำเพื่อคนอื่นในหัววันๆมีแต่คิดว่าเฮ้ยคนนี้กูจะทำไงให้คนเนี้ยชอบกูวะกูต้องไปช่วยเขากูต้องเหนื่อยตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างนู้นอย่างนี้และสุดท้ายเขาก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองครับ นั่นแหละ คุณเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าเดี๋ยวสังคมรอบตัวคุณอ่ะมันจะมีแต่คนเหมือนกับคุณอ่ะเข้ามาในชีวิตของคุณเอง นะครับอย่าไปโฟกัสมากครับกับเรื่องที่มันแบบว่า เปลี่ยนคนอื่นเนี่ย นะครับผมเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่เราทำไม่ได้ด้วยซ้ำไปต่อให้ความรู้ของเราจะดีแค่ไหนจะหนักแน่นแค่ไหนมีทัศนคติที่บวกแค่ไหนก็เปลี่ยนคนคนนั้นไม่ได้ครับหากเขาไม่เปิดใจยอมรับแล้วฟังเรา นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะแบบคุยยาวอะไรมากมายนะครับสรุปเลยตรงๆก็คือนั่นแหละ คุณเปลี่ยนใครไม่ได้คุณก็แค่ต้องเปลี่ยนคนรอบตัวคุณใครไม่คุยกับคุณปล่อยเขาไปครับผมคุณอยู่ในเวของคุณคุณคิดว่าคุณทำดีอยู่แล้วทำต่อไปอย่าไปซีเรียสอย่าไปกังวลอะไรขนาดนั้น นะครับผมเดี๋ยวคนที่เขาคิดดีกับคุณเขาเป็นแบบเขาเข้าใจคุณเขาเป็นแบบเดียวคุณเขาจะเข้ามาเอง ดังนั้นอย่าไปสนใจครับกับคนที่เขาคิดต่าง นะครับผมไปแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม